รถเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานทั้งสองคันครับ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ครับ ขอบคุณครับ นับเวลาถอยหลังนะครับ ใกล้สงกรานต์ เร่งส่งงานให้ลูกค้าที่นัดคิวไว้ทุกคันนะครับ ลูกค้าน่ารักนะครับ มัดจำอะไร เข้ามาซ่อมตามคิวนัด วันนี้ การให้เวลารถนะครับ และให้เวลาช่าง ช่างสามารถทำงานได้ดี และที่สำคัญ การเข้าถึงอะไรที่ดีนะครับ ถือว่าสำคัญที่สุดละ การที่ปุ๊บปั๊บเราจะซ่อมเลยนะฮะ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า เราจะได้อะไรเกรดไหนแบบไหนนะฮะ ขอให้วันนี้แอร์เสร็จมีรถเปิดแอร์เย็น แต่อาจจะเย็นได้ไม่นาน อาจจะเย็นได้ไม่ดี อาจจะเย็นได้ไม่ฉ่ำ อะไหล่แท้ อะไหล่มาตรฐาน ทำความเย็นให้เราได้ดี แต่พอซ่อมแอร์มาเสร็จ กลายเป็นว่าเย็นไม่ฉ่ำ ซ่อมแอร์มาเสร็จมีผลข้างเคียง แบบนี้ถือว่าซ่อมถูก นะครับ แต่ไม่ถูกอาการเสีย แต่ไม่ถูก ตามหลักการทำงานที่ดีนะครับ การทำงานที่ดีควรจะให้ช่างตรวจเช็ค แล้วเจ้าของรถตัดสินใจใช้อะไหล่มาตรฐานครับ ที่ร้านนะครับจะมีป้ายชัดเจนนะฮะ ถ้าใครขับรถมาลงรถมาก็ต้องเห็นแล้วนะ ว่าที่ร้าน คิดค่าเช็คแอร์ในกรณี เช็ครู้ปัญหา แล้วรู้สาเหตุแล้วนะฮะ เจ้าของยังไม่ซ่อม คิดคันละสามร้อยนะครับ ถ้ากลับมาซ่อมภายใน สิบห้า วัน ใช้เป็นส่วนลดค่าแรงได้ ที่ร้านเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนะครับ คิดขีดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามคุณภาพน้ำยาที่เจ้าของรถเลือกครับ จอดรถหน้าร้านปุ๊บก็เห็นเลยนะฮะ เราติดป้ายมา แจ้งให้ท่านทราบก่อนเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะมาจอดรถหลอกถามกันอย่างเดียวนะครับ รู้อาการเสียไปแอบสั่งอะไร นะครับ ไปซ่อมกันเองนะครับ อย่างนี้ไม่แฟร์กับคนประกอบอาชีพช่างครับ เช็คแล้วรู้อาการเสียกลับมาซ่อมก็เป็นส่วนลดได้นะครับ คันไหนที่น้ำยาแอร์รั่ว เราจำเป็นต้องเติมน้ำยาเพื่อ test การทำงาน เราก็คิดในส่วนต้นทุนน้ำยาแอร์นะครับ นะน้ำยาแอร์ไม่ได้ขอมาฟรีๆนะครับ นะฮะฉะนั้นช่างมีต้นทุนในการทำงาน หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับ